เดินดนเทียมาออกหมายกับน้าหัวให้มันหมานตัวบักใหญ่ๆเด้อเดี๋ยวผมขึ้นหานนี้เด้อน้าหัว
เออเดี๋ยวผมขอไปรับข้างในหน่อย
โอเคโอเคจัดไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้พาพี่น้องออกหมายมาจอบปึงบักไล่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกบักแห้งหนึงเพียบักไล่มันห่าวน้ำมากับน้าหัวครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> บ่ได้ออกหมายน้ำกันดนแล้วเดี๋ยวมา ลุ้นเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ <laughs> สิหมานบ่ น้าหัวอยู่แก่พุ่นนะครับพี่น้องเพิ่นรับอยู่แก่พุ่น น้าหัวควักมือไวๆครับพี่น้อง <laughs> น่าสิเห็นปลาไปไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งปลานำน้าหัวเพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นน่าสิเห็นปลาเข้าแล้วผมว่าไป แม่ง บักโดวะ มันเข้าไปมุมพุ่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปรัดเด้อนะ ฮะ เขายัง ยังสิขาด เอาแม่คนละตัวเด้อ เจ้าตัวหน้าข่อยตัวหลังเด้อ พร้อมยัง ลำเด้ โดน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 ปล่อยก่อนปล่อยก่อน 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 ยันขาดโอ้โอ้ตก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  ตกตกตก โอ้ย น้ำบ่เลิกน้ำบ่เลิกเอาได้อยู่
เรื่องเราต้องเจ้าขาด
ถึกวะ ของเจ้าถึกวะ
เก็บไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สาวมาได้บ่ คิดว่าบ่มีหยังดอกอยู่นี่บ่ของหยังดอกเนาะ โอ้ขนาดยางจุ้กิ้ว
เก็บดีเสียหลายผม
เดี๋ยว สาวมาคนครับพี่น้อง คิดว่าบ่ของหยังดอกของดัง ของดัง คิดว่าถือกามอยู่เหรอเมื่อกี้นี่ ฮะเออท้าซ้ำท้าซ้ำ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ บ่กล้าดึง ว่าถือกามกับบ่แน่ใจคือกันแล้วครับพี่น้องพุ่นพี่แจพุ่น จังไดล่ะ คือจังอูอยู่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 พุ่นพุ่นพุ่นนังวะ พุ่น
อยู่เออถึงมาโลดไปดึงกลางเพียงก็หลดเดือน
คิดว่าสิของอยู่หันละ น่ะเรียบร้อยของเรียบร้อย ของเรียบร้อยเอ้ยหิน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 
ฟังฟัง
ของดังบ่ มา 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 คิดว่าของดังพร้อมแล้วนี่ เอาสาวมาก่อนละ
ไหลเหนือดีไหม
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว น่าสิ ใส่ได้อยู่แท้ตัวนี้ โอ้ย โอ้โห น่าสิมี สามโลเป็นอย่างต่ำนะครับพี่น้อง อู้ของแล้ว ของแล้วของแล้ว เดี๋ยวให้น้องว่าซ้ำให้เอาซ้ำไปเนี่ยซ้ำเราดึงมาทางเจ้ารถ
แม่นบ่ล่ะเจ็บสอง
เมียน มันของไอ้ของตอไม่น้อยๆนี่ครับพี่น้องลงเอาได้อยู่แต่ว่าบ่อยากลงมาได้ เดี๋ยวให้นะหัวลำแล้วก็ดึงขึ้นมานี่ พี่มาหมูพี่ไปเปลี่ยนพี่มามัวพี่ใกล้ๆพี่ เออเหลี่ยมมันพี่นี่ เอา ปั๊บดึงมาบัดนี้ ดึงมาทางเจ้าเลย ทางวีมันของ เออเอาไปเลย น่าสิมี สามสี่โลเป็นอย่างต่ำนะครับพี่น้องตัวนี้ เดี๋ยวบ่ ไก่คือเก่าบ่ เออ ซ้ำนั่นกับข้าวบ่ยะนี่
ถ้าตัวบ่ หรือว่าทะลุใส่ตัวเลย
ปักตัวบ่ ซ้ำเบาๆเลยเว้ย ลูกดอกสอดปึกเลย
เอา
ฟังผมนี่ดึงมาบ่ได้เพราะว่ามันคา เห็นบ่ โอ
ดู
้
ดูบ่
ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว โอ้ บักเดียวบักเดียว โอ้ยบ่แม่นครับพี่น้อง บ่แม่นสามสี่โลเด้อผมว่าอยู่มันคือแห้งแท้ซั่นดอก อือ โอ้ยถ้าบ่ได้ซ้ำนี่มีสิทธิ์หลุดได้ล่ะ ใช่ล่ะเสือกดิ โอ้ย โอ้ยเสือกหน่อยพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจับได้แล้วจับได้แล้วโอ้นี่เป็น โอ้เจ็ดโลแล้วนะหัวนี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ยคำพ่อ
โอ
อยู่บ่ละหก้เจ็ดโลนี่
บดอยู่แล้วนี่
คิดคิดว่าสิสิบพุ่นแล้วติโอ้ย โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้เกียบหลุด
ตัวแรก
โอ้ตาย
ตัวแรกมัน ตัวแรกมันเจอบักของใหญ่บิ๊กบึ้มเลยพี่โอ้เดินหัว โอ้
สวดปืด
หัวจับจับยกขึ้นนี่เบิ้งเนี่ย ยกขึ้นนี่เบิ้งเนี่ยว่ามันซ้ำเลย ผมมาอยู่มันคือแห้งคักเทียสนุกดึงไว้กัน
โอ้ย
โอ้พี่ครับพี่น้อง โอ้
ของแท้ครับของแท้
สุดยอดสุดยอด ดึงคนลงเกือบไปต้องพ่อมันดึงลากผมลงไปได้โอ้คักคักคัก
สุดยอดสุดยอด
อ้าว เอาปลดออกไปเด้อบัดนี้เขาคือจังมาอยู่มอได้ล่ะ กินเดียวไปสิบ่ลงน้ำหมดละ ตัวเดียวรู้เรื่องครับพี่น้อง
สอดปึ๊ด
ชัดเนี่ยเด้อ ว้าว
โอ้ โอ้ยแจ๋ว
ต้องเก็บช็อต เดี๋ยวเก็บปลาแล้วลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง มือสิมาหนึ่ง มาก็แม่นพ่อปลาโลดครับพี่น้อง น้องหัวรับอยู่ แจทางเก่าพุ่นเด้อเพียมีปลาเข้าไปอีก มาเดี๋ยวนั่งซ้อมมึงกันน้ำกันต่อครับพี่น้อง น้องหัวบอกว่าเห็นบักลายสั่นครับพี่น้อง เห็นเล็งอยู่ เล็งอยู่ดนว่ามันสิ ว่ามันสิล่ำบ่ได้ล่ำเพื่อน <laughs> ผมลงบ่ได้ขึ้นยางไว้ ฮะ ขึ้นไปเทิงคุณบ่ ปลาว่าไปทางใด เดี๋ยว <coughs> ขึ้นยางไว้ก่อนครับพี่น้อง เพียมันหมูโกกทั้งที คือเร่งดนแต่เมื่อกี้นี่คือบ่ลำ <laughs> มันลอยผ่านมันบ่จอดมันสั่นเนี่ยพี่น้อง มาเทียมมันหมูโกกทั้งนี้ อุ้ย เห็นแบบๆเข้ามาครับพี่น้อง เห็นแบบๆเข้ามา วนไปทางเจ้าอีกแล้วนะหัว วนไปทางเจ้าพุ่น ทีรีทีรีกำลังขึ้นกำลังขึ้นกำลังขึ้น ถือว่า เฮ้ย เสียดายเสียดายรอลุ้นจังโดน เสียดายเสียดายเสียดายครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ผมก็ว่าสิล่ำนั่นแหละแต่ว่าทางน่ะหัวอย่าน่าจะไกลกว่า เพราะว่า ฟังที่มันไกลโพดยิงกับย่านย่านพลาด สุดท้ายบ่ได้กินพ่อจ้อยย่านบ่ได้กินบ่ได้กินจ้อยครับพี่น้อง เอา ซ่อมมึงใหม่ซ่อมมึงใหม่ บ่กลับบ้านนะวะ นะหัวผมนี่ คือสินอนบ่หลับดอกครับพี่น้องคืนนี้ยิงปลาไปสองเป่ง บ่ได้กินจักตัว เมื่อการแล้วก็สิหมานตัวเดียวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวเดียวก็บ่เป็นตัวน้อยๆเด้อพี่ ไปครับพี่น้อง มันสิกลับกันเลยล่ะ เอาปลาไปอ่างที่บ้านผมดีกว่า ไปสร้างเมืองปลาอยู่บ้านแล้วก็แบ่งพูดกันอยู่บ้านหมดแล้วครับพี่น้องไป คุณ อี
หางล้นกระสอบเลยอ่ะ
<laughs> เอาตาสร้างมาสร้างป่าเบิ่งเนี่ย
ปลาชะโด
โอ๊ย
เอาเอาผู้ใดขี่ได้ถือแล้วผู้ใดได้
เออนี่หัวว่าจักโล
ไหวบ่ เจ็ดโลกว่า
เจ็ดโลกว่าเอาเจ้าของว่าจักโล
เอาแปดเลย
แปดเลยว่ะเอาแปดคือกันมะ
อุ้ย เอาเอาสิบดีกว่า
สิบเลยว่ะ
เออเอาสิบเลย
แปดจุดห้ามะมาผู้ใดสิถือบาทนี่ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้เป็นคือบ่ถึงโอ้ยเป็นที่บ่ถึงแปดแท้โอ้
มันหางมันคะ เอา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 ใส่กระแป๋งแล้วก็ชั่งวะ
สรุปเจ็ด
เอา
เจ็ดโล
โลสามขีดครับพี่น้องน่ะหัวถือเด้อ เอาผู้ถือเอาไปจัดการเลยนะ
เจ็ดโลกว่า
โอ้เจ็ดโลกว่า
อ๋อนี่ใครถึงมีรางวัลเหรอ
เออ รางวัลผู้ท้ายถือหนูว่าเอาไปจัดสรรเลย
อุ้ยขอหางหน่อยนึง
โอ้คักแน่อยู่ครับพี่น้องหมานตัวเดียวแล้วๆเลยเอ้าเอียงน่ะ
เฮ้ย หอยโข่ง
ป้าได้หอยโข่งมาได้ทางใด มาได้ตลาด ไอ้แกงกินเนี่ยสนะ
เอามันก็ยังมีหอยโข่งอยู่แต่แมว
อุ้ยยุงกัด
เป็นได้แซ่บเลย
หน่วยงามพร้อม
แกล้งเหรอ
เออแกงแกงคือจังบักหอยจูบไหม
เออเออ
เออจัดสรรจัดสรรได้แนวกินแล้วล่ะ เดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันก่อนนะครับพี่น้องแกงบักหอยกินแซ่บๆ พอมันได้แล้วบ่เจ้าของ อืมหอมห่วยๆแล้วบัดนี้ เอาละปะนะบ่ต้อง แกงโดนปานนั้นดอกหอยโข่งซื่อๆอืมแต่ดิบก็ยังกินอยู่ นี่เอามา จวดลงนี่ เทลงโดดเป็นหยังล่ะ
เทเลยเหรอ
เออเทได้บ่เทได้บ่ อืมเบิ่งครับพี่น้อง
เอาหมดเลยปะ
เอาเบิดเลย ยองเท่เดียวแล้วปีปื๊ดแกงหมกหอยโข่ง คักแน่เด้อบาดนี้ครับพี่น้องอืมใส่อันนี้พร้อมเด้สูตรลับผม เด้อ เห็นบ่ล่ะ ใบบักเขียบครับพี่น้อง หาบ่
เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
หาบ่เห็นแล้วล่ะ ต่อยก้นมันพร้อมเด้ครับพี่น้องนี่อันต่อยอันมาต่อยแล้ววะขี้ข้านกันบ่ได้ต่อยนี่
นี่ปะ
ต่อยก้นมันพร้อมให้น้ำมันเข้าเครื่องมันอืม
เนี่ย
มามามาลุยเลยดีกว่า ขอ จิ้มลองมึงจักอันก่อนเด้อ อืม โอ้ ด้วยน้ำจักบาทนี่ครับพี่น้อง อืม สุดยอดสุดยอดหอยบ่พี่บันได มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้แซ่บๆแกงหมกหอย แกงหมกหอยโข่ง คือจัง คือจังบักหอยบ่สุกนี่แหละ บ่สุกปานใดนี่แหละเอ้า สั่นเลย เมาเลยเด้อบาดนี้ไปหาปลาได้ได้กินบักหอยครับพี่น้องบักหอย
เอานานๆได้กินทีนึง
ส้มบึดเดียว แกงบึดเดียว ถ้าได้สุกดีปานใดอยู่ จำเพาะมันออกมันบ่ค่อยออกอืมเอาโลด อืม อืม แต่น้ำแกงแซ่บอยู่ทานอยู่ทานอยู่ มามาแซ่บแซ่บแซ่บ ก็โดนนี่เพิ่นสิไว้เฮ็ดส้มครับพี่น้อง คืออยากหนึ่งปลาลิ้นอยู่ เดี๋ยวมันก็ไป
เอออยากคือกัน
รอมึงอีกอยู่ดอก
แต่อยากเขาด้วย
อ๋ออยากคนละอย่างบัดนี้ ตรงได้จักสองตัวตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งเผา ขาขาอ่อน ขาสุกอยู่ ขาสุกบักหอยมันต้องสุกแดด อืม แม่นดอก สุกคือดอก อืม เออเออ อืม สุด บักหอยหน่อยบ่ใหญ่ บักหอยโข่งนี่อยู่น้ำทงนานี่บ่มีแล้วครับพี่น้องยามนี่เอ้ยคู่มือนี่บ่แม่นยามนี่ เพราะว่าถือบักหอยเชอรี่ ผสมพันธุ์เรียบร้อย ถ้าฟังดีๆตอนนี้จะได้ยินเสียงกบฮ้องอยู่ทุ่งนะครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกลงมาบักแฮงหนึ่งช่วงก่อนสิแจ้ง แต่ว่าบ่มีหม้องไต่ดอก <laughs> เขาเจ้าหว่านข้าวเบิดแล้ว ช่วงนี้ ให้มันแพร่พันธุ์ ได้กิน <laughs> ได้กินมันแต่ฝนแรกซ้ำนั่นนะกบ สุดยอดดีๆครับพี่น้อง มันโดนเทียกินหอยโข่งบ่ผิดหวัง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับผม ไปะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง เดี๋ยวเราบังกบว่าเสียงห้องยั่วยวนมา
จะใส่ใส